สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างเบล Official นะครับผมวันนี้นะครับผมได้ซื้ออุปกรณ์โซลาร์เซลล์เข้ามานะครับเป็นปั้มโซล่าเซลล์นะครับผมเป็นเป็นอย่างนี้ให้เดี๋ยวให้ดูคล้ายๆกับ เป็นเอาไป สูบน้ำนะครับเป็นบัวโซลาร์เซลล์นะครับผม อ่าซื้อมาจะได้อุปกรณ์ดังนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นน่าจะเป็นตัวที่ทำให้มันกระจายนะครับน้ำกระจาย ส่วนนี้นะครับตัวเดียวเขาอยู่ตรงนี้นี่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 ครับแผงโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ แล้วก็ปั๊ม นะครับปั๊มเออนี่ครับปั๊มนะครับผมตัวปั๊มเล็กๆนะครับปั๊มตัวนี้นะครับผมกินไฟเป็นไฟ ดี ซี นะครับ หนึ่งจุดสอง วัตต์นะครับผม อ่านี่นะครับพร้อมกับสายไฟนะครับผมห้าสิบเซนติเมตรนี่ สายไฟ นะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นแผงนะครับขนาด หนึ่งจุดสอง วัตต์พอดีเลยนะครับ เจ็ดจุดหก โวลต์นะครับเห็นไหมครับ อ่านี่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า แอมป์นะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับดำๆอย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาลองทดลองดูนะครับผม ทดลองใช้ดูนะครับ ชูแวบอ่ะ เดี๋ยวต่อกับน้ำเนาะเขาบอกว่าให้เอาปั๊มจุ่มไปในน้ำเลยนะครับ เออโยนอย่างนี้เลยแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ก็จะต่อจะมีขั้วต่อนะครับผม อ่าเป็นตัวสูบน้ำโชว์ได้นะครับเดี๋ยวดูล็อกนะครับพยายามดูล็อกให้ให้นะ เห็นไหมมันมีล็อกอยู่ อ่าเดี๋ยวผมใส่เข้าไป เอาไปประดับหน้าบ้านสวยๆนะครับผมเอ้ยเรียบร้อย อันนี้รู้สึกว่าปั๊มจะทำงานแล้วหรือเปล่า เออทำงานแล้ว ไหน แย่ ไหนไม่เห็นทำงานเลยอ๋อบังอ๋อมันมันมันโดนบังโดนบัง โดนโดนบังครับโดนโดนบังโดนเอออย่างนี้นะโอเค มันโดนบังนะอย่าให้น้ำขึ้นแล้วใช่ไหมครับนี่นะครับ เมื่อกี้มันโดนบังนะครับมันก็เลยไม่ทำงานนะครับอ่านี่ครับน้ำทำงานแล้วเห็นไหมครับเป็นน้ำพุเล็กนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเอาหัวมาใส่นะครับหัวที่มันแถมเข้ามา ประมาณหลายหัวเลยนะครับนี่นะครับ เรามาใส่ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมซื้อมาเล่น <laughs> มาใส่บ่อนะครับผมอ่าโอเค เขาให้เอาไอ้ตัวเนี้ยมากับตัวนี้นะครับเออไม่ใช่ดิเอาตัวนี้เออโอเคนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาหัวหัวหัวมันอยู่ไหนวะ ตัวนี้โอเคมีหัวอยู่ตัวนี้อ่า นี่นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็วางอย่างนี้นะครับด้านบนอย่างนี้นะครับ นี่โอเค เอาเราลองเอาหัวนี้ก่อนนะครับผมเอาหัวนี้ก่อน อ่ะลองดูนะครับ จุ่มปั๊มไปในน้ำนะครับ อย่างนี้แล้วก็ เอ้ยสุดยอด <laughs> นี่นะท่านผู้ชม นี่อ่ะผมเอามือปิดทางน้ำโอเค นี่นะครับ เอาไว้สำหรับบ่อเต่าบ่อปลาได้นะครับใครเลี้ยงปลาเลี้ยงเต่านะครับผมเลี้ยงสัตว์นะครับ อ่าเป็นบ่อน้ำไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับยิ่งโดนแดดยิ่งแรงนะครับผมอ่ายิ่งโดนแดดยิ่งแรงนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวใหม่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนหัวอื่นมาใส่มันมันมีมาให้เยอะหลายหัวเลยนะครับ อย่างหัวตัวนี้โอเคอันนี้อาจจะมีหลายสายมากกว่านะ อาจจะเป็นพวกหลายสายหลายๆสายนะครับ นี่ลองลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดูแล้วกันนะครับโอเค แล้วก็ยกแผงขึ้นโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นหลายสายกว่านะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับไม่ต้องไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับไม่ต้องใช้ถ่านเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่านี่ฮะ เอ้ยสุดยอดนะครับใช้ดีนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนะครับ ปั๊มนะครับผมแล้วก็ตัวสายไฟนะครับตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมชุดนี้นะครับ เอาไปใส่ตู้ปลานะครับผมหรือไม่ก็เป็นพวกตู้กลางแจ้งได้นะครับ อ่านะครับผมใครที่อยากซื้อนะครับก็ลองลองไปหาดูครับราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับใน Lazada นะครับผม สำหรับช่างเบล Official วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับมีอุปกรณ์อันไหนนะครับผมมารีวิวเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับผมสวัสดีครับ